ภารกิจวันนี้ก็คือเก็บกระถิน เก็บกระถินไปให้แพะกินนั่นเอง
เขาจับหน่อยเขาจับหน่อย เขาจับหน่อย จับหน่อย เอ้ยใครก็ได้มาหาทำไม
ไปเอาอีกไปเอามาอีกไปเอามาอีก โอเค
โดนมดกัดเมื่อกี้เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบล โอ๊ยโอ๊ยกินใหญ่เลย กินใหญ่เลย
เขาจับหน่อย
ขอจับอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปกินกัน เฮ้ยกินไปเลย กินให้หมดเลยกินเลยกินเลย เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยโอ๊ย
มาอีกอันนี้อ่ะ
เจ็บหย่อน
ทางนี้ลูกทางนี้บ้าง
เขาจับหน่อย เขาจับหน่อย เขาจับหน่อยดิ โอเค เขาจับหน่อยโอ๊ย ไม่ให้จับเหรอ ไม่ให้จับเหรอ ว้าว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว้าวให้กินให้หมดเลย กินท้องไก่นะเจ้ มามากินให้หมดเลย
เอาแพะฉี่ แพะน่าจะกินใบตำลึงด้วยนะ เห็นไหมแพะชอบใบตำลึงด้วยอ่ะ กินใหญ่เลยอ่ะ <laughs> ดูดิ คงจะหวานน่าดูเลยใบตำลึงอ่ะแก้มใส อุ้ยแย่งกันใหญ่เลย ไม่ให้จับ ตัวผู้ก็จะดุหน่อยละมั้งแก้ม ใช่ไหม หนูเอามาให้แกะดิเนี่ยแกะขนปุยเนี่ย
อะไร เอออะไรอะไร
ตัวนี้น่าจะให้จับเลยจับเขา
ดู
ลองจับดูดิ
นี่อันนี้อยากกิน กินแบบนี้เถอะ
อ้ายเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เออ
ไม่ต้องให้เพื่อนกิน
<laughs>
ใครกินใครรับได้ได้ไม่ได้ อยากกินหญ้า ให้กินหญ้าเหรอ อันนี้ให้จับ
เออจับเบาๆจับเบา
จับหน่อยได้ไหม จับหน่อย แล้วกินมันจะกินเลย
ๆหันหน้ามาทางนี้
เอ้ย
แก้ม
จับไหม
ตัวนี้อาจจะดุ
ได้จับมันหนู ตอนนี้ให้จับไหม
ตัวนั้นค่อนข้างเชื่องนะ <laughs> อ่า อ่า
ก็เพลงก็เอา
อืมกินใหญ่เลย